สวัสดีค่ะ อ่านหนังสือกันนะคะ เป็นการบริหารงานวิชาการ เกี่ยวกับการนิเทศนะคะ และก็หัวข้อเทคโนโลยีและนวัตกรรมทางการศึกษา การนิเทศการศึกษานะคะ มาดูหลักการนิเทศการศึกษา 1. ต้องเคารพความแตกต่างระหว่างบุคคลเป็นความร่วมมือร่วมใจ ในการดำเนินงานใช้ความรู้ความสามารถในการปฏิบัติงานเพื่อให้งานนั้นไปสู่เป้าหมายที่ต้องการ 2. มุ่งให้ครูรู้จักวิธีคิดค้นการทำงานด้วยตนเอง มีความสามารถในการนำตนเองและสามารถตัดสินปัญหาของตนเองได้ 3. เป็นการแสวงหาความสามารถพิเศษของแต่ละบุคคลและเปิดโอกาสให้ได้แสดงออกและพัฒนาความสามารถเหล่านั้นเต็มที่ 4. การสร้างบรรยากาศที่เป็นกันเองยั่วยุและสร้างความเข้าใจอันดีต่อกันและต้องทำให้ครูรู้สึกว่าจะช่วยให้เขาพบวิธีที่ดีกว่าในการทำงานเพื่อบรรลุวัตถุประสงค์ และ 5. การนิเทศการศึกษาควรเป็นไปอย่างง่ายๆไม่มีพิธีรีตอง แผนภูมิแสดงขั้นตอนการนิเทศภายในโรงเรียนนะคะ กระบวนการแรกก็คือการศึกษาสภาพปัญหาและความต้องการ จากนั้นก็วางแผนและกำหนดทางเลือก เมื่อได้ทางเลือกเสร็จแล้วก็สร้างสื่อเครื่องมือและพัฒนาวิธีการ เมื่อได้สื่อเครื่องมือและพัฒนาวิธีการแล้วก็คือการปฏิบัติการนิเทศภายในโรงเรียน และขั้นตอนสุดท้ายนะคะก็คือการประเมินผลและรายงานผล และผลจากการประเมินและการรายงานนะคะ ก็สามารถนำกลับไปเป็น ขั้นตอนแรกนะคะ ในการที่เราจะศึกษาสภาพปัญหาและความต้องการได้อีกครั้งหนึ่ง เป็นแผนภูมิขั้นตอนนะคะ ในการนิเทศภายในโรงเรียน จากหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พ.ศ. 2551 นะคะ สถานศึกษาต้องจัดให้มีการนิเทศการเรียนการสอนในแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ ซึ่งจะเป็นการนิเทศที่ร่วมมือช่วยเหลือกันนะคะ เป็นการนิเทศแบบเพื่อนช่วยเพื่อนแบบกัลยาณมิตร เป็นการนิเทศเพื่อพัฒนาการเรียนการสอนร่วมกันของบุคลากรภายในสถานศึกษา ครูในกลุ่มสาระการเรียนรู้นิเทศกันเองนะคะ ได้ดีที่สุดนะคะ การนิเทศภายในสถานศึกษา จากหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พ.ศ. 2551 นะคะ กระบวนการนิเทศภายในสถานศึกษามีดังนี้นะคะ 1. ศึกษาระบบการนิเทศงานวิชาการและการเรียนการสอนภายในสถานศึกษา 2. ดำเนินการนิเทศงานวิชาการและการจัดการเรียนการสอนตามที่ได้รับมอบหมาย 3. ประเมินผลระบบและกระบวนการนิเทศภายในสถานศึกษา 4. ประสานงานกับเขตพื้นที่เพื่อพัฒนาระบบและกระบวนการนิเทศงานวิชาการและการเรียนการสอนของสถานศึกษา 5. แลกเปลี่ยนเรียนรู้และประสบการณ์การจัดระบบนิเทศภายในกับสถานศึกษาอื่นหรือเครือข่ายการนิเทศภายในเขตพื้นที่การศึกษา การนิเทศภายในสถานศึกษานะคะ สิ่งที่จะต้องดำเนินการนะคะ 1. ศึกษาระบบการนิเทศงานวิชาการและการเรียนการสอนภายในสถานศึกษา ดำเนินการแต่งตั้งคณะกรรมการนิเทศภายในสถานศึกษา วางแผนนิเทศภายในสถานศึกษาโดยใช้กิจกรรมที่หลากหลายและเหมาะสมกับสถานศึกษา และจัดทำเครื่องมือนิเทศงานวิชาการและการเรียนการสอนนะคะ ขั้นตอนที่ 2 ดำเนินการนิเทศงานวิชาการและการเรียนการสอนตามที่ได้รับมอบหมาย โดยการสร้างความตระหนักความรู้ความเข้าใจกับผู้เกี่ยวข้อง กำหนดปฏิทินการนิเทศและดำเนินการตามแผนนิเทศ ขั้นตอนที่ 3 ประเมินผลระบบและกระบวนการนิเทศภายในสถานศึกษา จัดให้มีการตั้งคณะกรรมการประเมินผลการนิเทศ จัดทำเครื่องมือประเมินผลนิเทศ ประเมินผลการนิเทศอย่างต่อเนื่องนะคะ 4. ประสานงานกับเขตพื้นที่เพื่อพัฒนาวางระบบกระบวนการนิเทศงานวิชาการและการเรียนการสอนของสถานศึกษา ขอความร่วมมือเป็นวิทยากรพัฒนาผู้นิเทศเกี่ยวกับความรู้และทักษะการนิเทศงานวิชาการ การเรียนการสอนและการสร้างเครื่องมือนิเทศ ขอความร่วมมือประเมินระบบและกระบวนการนิเทศภายในสถานศึกษา 5. แลกเปลี่ยนเรียนรู้และประสบการณ์การจัดระบบนิเทศภายในกับสถานศึกษาอื่นหรือเครือข่ายทางการศึกษาภายในเขตพื้นที่การศึกษา วิธีการดำเนินการนะคะ รวบรวมข้อมูลสถานศึกษาที่จัดการนิเทศภายในสถานศึกษาดีเด่น ศึกษาดูงานสถานศึกษาที่จัดการนิเทศภายในสถานศึกษาดีเด่น พัฒนาระบบการนิเทศภายในสถานศึกษาโดยหัวหน้ากลุ่มสาระและผู้บริหารแบบกัลยาณมิตรหรือระหว่างครูผู้สอนศึกษาสถานการณ์โลกและสังคมที่เปลี่ยนแปลงไป เพื่อเชื่อมโยงกับองค์ความรู้และประสบการณ์เดิม ปรับปรุงพัฒนาองค์ความรู้ใหม่อย่างต่อเนื่องจนเกิดผลดีต่อการจัดประสบการณ์เรียนรู้ แลกเปลี่ยนประสบการณ์เรียนรู้ระหว่างครูกลุ่มสาระและสถานศึกษาอื่นๆ การนิเทศการศึกษานะคะ การนิเทศการศึกษาคือการช่วยเหลือแนะนำชี้แจงเพื่อช่วยให้ครูสามารถปรับปรุงการสอนของครู ให้สามารถส่งผลต่อผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนให้สูงขึ้นได้รวมถึงการช่วยเหลือแนะนำในการปฏิบัติงานของครูด้านอาชีพ ความมุ่งหมายของการนิเทศการศึกษา มีจุดมุ่งหมายที่สำคัญ 4 ประการดังนี้ 1. เพื่อพัฒนาคนหมายถึงการพัฒนาครูให้มีความสามารถในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนอย่างสอดคล้องตามแนวทางและเจตนารมณ์ของหลักสูตร 2 เพื่อพัฒนางาน หมายถึงการพัฒนางานด้านวิชาการของโรงเรียน เพื่อนำไปสู่การพัฒนานักเรียนให้มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนและมีคุณลักษณะต่างๆ ตามที่หลักสูตรกำหนดไว้ เป็นการมุ่งพัฒนาคุณภาพการศึกษา ซึ่งเป็นภารกิจที่สำคัญที่สุดของโรงเรียน 3 เพื่อประสานสัมพันธ์ หมายถึงสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในการทำงานร่วมกันระหว่างผู้นิเทศกับผู้รับการนิเทศ ซึ่งได้แก่ครู ผู้บริหารโรงเรียน และบุคลากรทางการศึกษาอื่นๆ ซึ่งจะต้องมีปฏิสัมพันธ์ระหว่างบุคคลตลอดเวลาในการทำงาน มีความเข้าใจอันดีต่อกัน เข้าใจกันเห็นอกเห็นใจกัน นับเป็นความจำเป็นอย่างยิ่งในการนิเทศการศึกษา 4 เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจ หมายถึงการที่ทุกฝ่ายได้รับการบำรุงขวัญกำลังใจที่ดี ตลอดเวลาที่มีการปฏิบัติงานร่วมกัน มีการให้เกียรติยกย่องและการเสริมแรงในรูปแบบต่างๆ ตามความเหมาะสม การที่บุคคลมีขวัญกำลังใจที่ดีย่อมเกิดความตั้งใจและมีความจริงใจต่อการปฏิบัติงานมุ่งสู่ผลสำเร็จของงานร่วมกัน ทำให้การปฏิบัติงานเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพนับเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการนิเทศการศึกษา หลักการนิเทศมี 3 ประการดังนี้ หลักการที่ 1 การนิเทศการศึกษาเป็นกระบวนการทำงานร่วมกันระหว่างผู้บริหาร ผู้นิเทศและผู้รับการนิเทศ กล่าวคือคำว่ากระบวนการจะมีความหมายครอบคลุมถึงการทำงานเป็นขั้นตอนมีความต่อเนื่องไม่หยุดนิ่งและมีความเกี่ยวข้องปฏิสัมพันธ์ในหมู่ ผู้ปฏิบัติงานซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะที่พึงประสงค์ของการนิเทศการศึกษา หลักการที่ 2 การนิเทศการศึกษามีเป้าหมายอยู่ที่คุณภาพของนักเรียน แต่การดำเนินงานนั้นจะกระทำโดยผ่านตัวกลางคือครูและบุคลากรทางการศึกษากล่าวคือ การนิเทศการศึกษาต้องดำเนินการโดยผ่านครูและบุคลากรทางการศึกษาไม่ใช่ดำเนินการกับนักเรียนโดยตรง เป็นการทำงานร่วมกับครูและบุคลากรทางการศึกษาเพื่อให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้พัฒนาความรู้ความเข้าใจ และสามารถปฏิบัติงานสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพอันจะส่งผลต่อคุณภาพของนักเรียน หลักการที่ 3 การนิเทศการศึกษาเน้นบรรยากาศแห่งความเป็นประชาธิปไตยกล่าวคือ กระบวนการนิเทศการศึกษาไม่ได้มองเฉพาะบรรยากาศแห่งการทำงานร่วมกันเท่านั้น แต่จะรวมถึงการยอมรับซึ่งกันและกัน การเปลี่ยนบทบาทในฐานะผู้นำและผู้ตาม และความรับผิดชอบต่อผลงานร่วมกันด้วย กระบวนการนิเทศการศึกษามี 5 ขั้นตอน 1. การศึกษาสภาพปัจจุบันปัญหาความต้องการนโยบาย 2. การวางแผนและกำหนดทางเลือก 3. การสร้างสื่อเครื่องมือและวิธีการ 4. การลงมือนิเทศ 5. การประเมินผลและรายงานผลการนิเทศ การนิเทศภายใน การนิเทศภายในโรงเรียนหมายถึงการส่งเสริมสนับสนุนหรือให้ความช่วยเหลือครูในโรงเรียน ให้ประสบความสำเร็จในด้านการปฏิบัติงานตามภารกิจหลัก ได้แก่การจัดกิจกรรมการเรียนการสอน หรือการสร้างเสริมพัฒนาการของผู้เรียนทุกด้าน ทั้งด้านร่างกายสังคมอารมณ์จิตใจและสติปัญญาให้เต็มตามวัยและศักยภาพ การนิเทศภายในโรงเรียนเป็นการปฏิบัติงานร่วมกันระหว่างผู้บริหารสถานศึกษาและครูในโรงเรียนนั้น ที่มุ่งเน้นการปรับปรุงแก้ไขพัฒนาการปฏิบัติงานของครูให้มีประสิทธิภาพและส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพนักเรียนและคุณภาพการจัดการศึกษาเน้นบรรยากาศแบบประชาธิปไตย หลักการนิเทศภายในโรงเรียน 1. การดำเนินการนิเทศจะต้องดำเนินการอย่างเป็นระบบและต่อเนื่องตามขั้นตอนกระบวนการที่นิเทศภายในโรงเรียน 2. บุคลากรเป็นหลักสำคัญในการดำเนินการพัฒนาระบบนิเทศภายในโรงเรียนได้แก่ผู้บริหารสถานศึกษา 3. การนิเทศภายในโรงเรียนต้องสอดคล้องกับความต้องการและความจำเป็นในการพัฒนาครูและนักเรียน กระบวนการนิเทศภายใน 5 ขั้นตอน 1. ขั้นเตรียมการนิเทศศึกษาสภาพปัจจุบันปัญหาความต้องการ 2. ขั้นวางแผนการนิเทศ 3. ขั้นปฏิบัติตามแผน 4. ขั้นประเมินผลการนิเทศ 5 ขั้นปรับปรุงแก้ไขวิธีการนิเทศ การนิเทศแบบคลินิก การนิเทศแบบคลินิกเปรียบเสมือนการที่ผู้นิเทศได้ถือกระจกอยู่ข้างหลังห้องเรียน ซึ่งจะช่วยทำให้ครูได้เห็นภาพที่แท้จริงว่าเขาทำอะไรทำอย่างไรบ้างในขณะที่เขาสอน เป็นการสะท้อนพฤติกรรมของครูที่ได้กระทำลงไป อาจแตกต่างกันออกไปจากสิ่งที่เขาคิดว่ากำลังกระทำอยู่ เช่น ครูจำนวนมากมีความเชื่อว่าเขาทำได้ดีมากเกี่ยวกับการส่งเสริมให้นักเรียนได้แสดงออกทางความคิดเห็นจนกระทั่งเขาได้ดูตัวเขาเองสอนในวิดีทัศน์จึงได้พบว่าตัวเองได้ยึดครองบทเรียนและพูดตลอดเวลามากกว่า ส่งเสริมให้นักเรียนได้แสดงออกทางความคิดเห็น เพราะฉะนั้นการที่ครูได้รับข้อมูลป้อนกลับที่จำเพาะเจาะจงอยู่เสมอตลอดเวลาจะเป็นแรงกระตุ้นให้ครูรู้จักปรับปรุงวิธีการสอนของตัวเองได้เป็นอย่างดี ผู้นิเทศแบบคลินิกใช้เทคนิคการประชุมปรึกษาหารือและข้อมูลหลักฐานที่ได้จากการสังเกตการสอน เพื่อจะระบุลงไปว่าพฤติกรรมในการสอนนั้นมีความคลาดเคลื่อนเป็นอย่างไร ระหว่างสิ่งที่ครูได้สอนและจุดหมายของบทเรียนและวัตถุประสงค์ของการสอนที่ได้ตั้งเอาไว้ กระบวนการนิเทศแบบคลินิก 8 ขั้นตอน วัฏจักรของการนิเทศของโคแกน 1. สร้างความสัมพันธ์ระหว่างผู้นิเทศและครู 2. ร่วมกันวางแผนการนิเทศ 3. กำหนดวิธีการสังเกตการสอน 4. สังเกตการสอนและบันทึกพฤติกรรมการสอนของครู 5. วิเคราะห์กระบวนการเรียนการสอน 6. กำหนดวิธีการประชุมนิเทศการสอน 7. การประชุมนิเทศการสอน 8. การวางแผนการจัดการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง ต่อไปนะคะ สื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีทางการศึกษา แนวคิดพื้นฐานของนวัตกรรมทางการศึกษานะคะ 1. ความแตกต่างระหว่างบุคคล 2. ความพร้อม 3. การใช้เวลาเพื่อการศึกษา 4. ประสิทธิภาพในการเรียน การขยายตัวทางวิชาการ และการเปลี่ยนแปลงของสังคม นวัตกรรมทางการศึกษาที่สำคัญในปัจจุบัน e-learning หรือ e-electronic learning 1. แบบ real time ได้แก่การสนทนาในลักษณะของการพิมพ์ข้อความแลกเปลี่ยนข่าวสารกัน หรือส่งในลักษณะของเสียงจากบริการแชทรูม 2. แบบ non real time ได้แก่การส่งข้อความถึงกันผ่านทางบริการอิเล็กทรอนิกส์เมล เว็บบอร์ด นิวกรุ๊ป เป็นต้น สำหรับทุกคนเรียนได้ทุกเวลาและทุกสถานที่ Learn for all anyone anywhere and anytime นวัตกรรมทางการศึกษาที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอนในช่วงการแพร่ระบาดโควิด-19 1. การเรียนการสอนแบบปกตินะคะ on-site 2. การเรียนการสอนผ่านทีวี on air 3. การเรียนการสอนผ่านอินเทอร์เน็ต ออนไลน์ 4. การเรียนการสอนผ่านแอปพลิเคชัน on demand และ 5. การเรียนการสอนที่บ้านนะคะ on hand คุณค่าและประโยชน์ของสื่อการเรียนการสอน 1. ช่วยให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ 2. ช่วยให้สามารถเอาชนะข้อจำกัดต่างๆในการเรียนรู้ การเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพก็คือการเรียนรู้ได้ดีขึ้นจากประสบการณ์ที่มีความหมายในรูปแบบต่างๆ เรียนรู้ได้อย่างถูกต้อง เรียนรู้ได้อย่างง่าย เข้าใจได้ชัดเจน เรียนรู้ได้มากขึ้น และเรียนรู้ได้ในเวลาที่จำกัด ประโยชน์ข้อที่ 2 สามารถเอาชนะข้อจำกัดต่างๆ ก็คือทำสิ่งนามธรรมให้เป็นรูปธรรมมากขึ้น ทำสิ่งซับซ้อนให้ง่ายขึ้น นำสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตมาศึกษาช่วยกระตุ้นความสนใจของผู้เรียน ช่วยให้จดจำได้นาน เกิดความประทับใจและมั่นใจในการเรียน ช่วยให้ผู้เรียนได้คิดและแก้ปัญหา ช่วยแก้ปัญหาเรื่องความแตกต่างระหว่างบุคคล การพัฒนาสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษาในพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติพ.ศ. 2542 มาตรา 25 นะคะ รัฐจะต้องส่งเสริมการดำเนินงาน จัดตั้งแหล่งการเรียนรู้ตลอดชีวิตทุกรูปแบบอย่างพอเพียง และมีประสิทธิภาพ ซึ่งแหล่งเรียนรู้ตลอดชีวิตต่างๆ เช่นนะคะ ห้องสมุดประชาชน พิพิธภัณฑ์หอศิลป์ สวนสัตว์ สวนสาธารณะ สวนพฤกษศาสตร์ อุทยานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ศูนย์การกีฬาและนันทนาการ แหล่งข้อมูลและแหล่งการเรียนรู้อื่นๆ และในมาตรา 66 นะคะ ผู้เรียนมีสิทธิ์ได้รับการพัฒนาขีดความสามารถในการใช้เทคโนโลยีเพื่อการศึกษา ในโอกาสแรกที่ทำได้เพื่อให้มีความรู้และทักษะเพียงพอที่จะใช้เทคโนโลยีทางการศึกษา เพื่อการแสวงหาความรู้ด้วยตนเองได้อย่างต่อเนื่องตลอดชีวิต จากพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พ.ศ. 2542 นะคะ เทคโนโลยีเพื่อการศึกษา อยู่ในหมวด 9 นะคะ มาตรา 63 รัฐต้องจัดสรรคลื่นความถี่สื่อตัวนำและโครงสร้างพื้นฐานอื่นที่จำเป็นต่อการส่งวิทยุกระจายเสียง วิทยุโทรทัศน์ วิทยุโทรคมนาคม และการสื่อสารในรูปอื่นเพื่อใช้ประโยชน์สำหรับการศึกษาในระบบการศึกษานอกระบบการศึกษาตามอัธยาศัย การทนุบำรุงศาสนา ศิลปะ และวัฒนธรรมตามความจำเป็น มาตรา 64 รัฐต้องดำเนินการสนับสนุนให้มีการผลิตและการพัฒนาแบบเรียนตำราหนังสือทางวิชาการ สื่อสิ่งพิมพ์วัสดุเทคโนโลยีเพื่อการศึกษา โดยเร่งรัดพัฒนาขีดความสามารถในการผลิตจัดให้มีเงินสนับสนุนการผลิตและมีการให้แรงจูงใจแก่ผู้ผลิตและพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อการศึกษา ทั้งนี้โดยเปิดให้มีการแข่งขันโดยเสรีอย่างเป็นธรรม มาตรา 64 ให้มีการพัฒนาบุคลากรด้านผู้ผลิตและผู้ใช้เทคโนโลยีเพื่อการศึกษา มาตรา 66 ผู้เรียนมีสิทธิ์ได้รับการพัฒนาขีดความสามารถในการใช้เทคโนโลยีเพื่อการศึกษาในโอกาสแรกที่ทำได้ เพื่อมีความรู้และทักษะเพียงพอที่จะนำไปใช้ที่จะใช้เทคโนโลยีเพื่อการรักษาในการแสวงหาความรู้ด้วยตนเองได้อย่างต่อเนื่องตลอดชีวิต มาตรา 67 รัฐต้องส่งเสริมให้มีการวิจัยและพัฒนาการผลิตและการพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อการศึกษา รวมทั้งการติดตามตรวจสอบและประเมินผล การใช้เทคโนโลยีเพื่อการศึกษาเพื่อให้เกิดการใช้ที่คุ้มค่าและเหมาะสมกับกระบวนการเรียนรู้ของคนไทย มาตรา 68 ให้มีการระดมทุนเพื่อจัดตั้งกองทุนพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อการศึกษา จากเงินอุดหนุนของรัฐ ค่าสัมปทานและผลกำไรที่เกิดจากการดำเนินการด้านสื่อสารมวลชน มาตรา 69 รัฐต้องจัดให้มีหน่วยงานทำหน้าที่พิจารณาเสนอนโยบายแผน ส่งเสริมและประสานการวิจัยการพัฒนา การใช้รวมทั้งการประเมินคุณภาพประสิทธิภาพของการผลิตและการใช้เทคโนโลยีเพื่อการศึกษานะคะ มาดูประเภทของสื่อ สื่อจะมีทั้งหมด 5 ประเภทนะคะ 1. สื่อธรรมชาติ 2. สื่อสิ่งพิมพ์ 3. สื่อเทคโนโลยี 4. บุคคล 5. เครือข่ายการเรียนรู้บ้าน สถาบันการศึกษาวัด และสถานประกอบการ การดำเนินการเกี่ยวกับสื่อการเรียนรู้ในสถานศึกษา 1. จัดให้มีแหล่งเรียนรู้ระบบสารสนเทศการเรียนรู้ ศูนย์สื่อการเรียนรู้ เครือข่ายการเรียนรู้ 2. จัดทำและจัดหาสื่อสำหรับการศึกษาค้นคว้า 3. เลือกและใช้สื่อที่มีคุณภาพมีความเหมาะสมหลากหลาย 4. ประเมินคุณภาพสื่อการเรียนรู้เพื่อเลือกใช้อย่างเป็นระบบ 5. ศึกษาค้นคว้าวิจัยเพื่อพัฒนาสื่อการเรียนรู้ 6. กำกับติดตามและประเมินผลประสิทธิภาพของสื่อ ความหมายของนวัตกรรมนะคะ นวัตกรรม Innovation มีรากศัพท์มาจากภาษาละติน innova แปลว่า to renew หรือ to modify นวัตกรรมมาจากคำบาลีสันสกฤตนะคะ นวะบวกอัตตะตัวเอง บวกกรรม การกระทำ แปลว่าการกระทำใหม่หรือของใหม่สำหรับตนเอง กระบวนการเกิดนวัตกรรม การเกิดนวัตกรรมมีกระบวนการที่สำคัญ 3 ขั้นตอนคือ 1. มีการประดิษฐ์คิดค้นสิ่งใหม่หรือปรับปรุงของเก่าให้เหมาะสมกับสภาพงาน 2. มีการตรวจสอบหรือทดลองและปรับปรุงพัฒนา 3. มีการนำมาใช้หรือปฏิบัติในสถานการณ์จริง นวัตกรรมในสถานศึกษานะคะ ได้แก่นวัตกรรม Innovation ของนักเรียน รายงานเอกสารผลงานนักเรียนนะคะ และก็โครงงาน นวัตกรรมของครูนะคะ ได้แก่แผนการจัดการเรียนรู้ สื่อเอกสารประกอบการจัดการเรียนการสอน รายงานผลการจัดการเรียนการสอน และรายงานวิจัยในชั้นเรียน นวัตกรรมของผู้บริหารนะคะ ก็ได้แก่รูปแบบการบริหารจัดการหรือโมเดล การวิจัยองค์กร การประเมินโครงการ ต่อไปนะคะ ความหมายของเทคโนโลยี ศาสตร์ที่ว่าด้วยเทคนิคหรือวิธีการหรือวิธีปฏิบัติโดยใช้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์อย่างเป็นระบบ เมื่อนำเทคโนโลยีมาใช้ในการศึกษา เรียกว่าเทคโนโลยีการศึกษา โดยสรุปแล้วเทคโนโลยีการศึกษาเป็นการประยุกต์เอาแนวความคิดหลักการทฤษฎีเทคนิควิธีการวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ เข้ามาช่วยในกระบวนการศึกษาอย่างเป็นระบบ เพื่อให้การศึกษามีประสิทธิภาพประหยัดและมีประสิทธิผล ค่ะนี่ก็เป็นความรู้เกี่ยวกับการนิเทศ เกี่ยวกับสื่อ เกี่ยวกับเทคโนโลยีทางการศึกษาและนวัตกรรมนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังขอบคุณค่ะ